อย่าว่าพื้นนะ
บ้านเมืองไหนมันเป็นอะไรเออบ้านเมืองไหนมันสัตว์ห่วยสลา
ถ่ายยังเนี่ยอาจารย์ถ่ายแล้วเหรอสดแล้ว
ถ่าย ใส่ไม้บอกฟังดังก่อน กาแฟดีดมากเลย
ก็ดี ของเขาดีจริง
กระทู้ธรรมนักสอนชั้นตรี อันดับแรกที่เราจะสังเกตคือถ้าเราทำให้เต็มไม่เอาตัวโฆษณาได้ไหม ขยายได้ไหม มีตัวขยายไหม ได้ไหมเลื่อนได้ไหม
ไม่มี
มันโฆษณาเขาอยู่ได้เพราะโฆษณาแล้วใช่ไหม
ใช่
จริงเหรอ ตรงนี้ใช่ไหม ได้ไหม
ได้อยู่ถ้าจะ ไม่ได้นะขยายแล้วอันนี้คือขยายสุดแล้ว
ขยายสุดแล้วเพราะว่าเพราะว่าพวกช่องมันอยู่ได้เพราะโฆษณา เอาสิ่งสิ่งที่สังเกตอันดับแรกสมมติว่าเราได้ใบข้อสอบมา เราได้ใบข้อสอบมาก็คือนี่ตรงนี้เลขที่ เลขที่จะอยู่ตรงหัวมุมโต๊ะ หัวมุมโต๊ะเลขที่กับชื่อเรามันจะมีเลขที่ที่นั่งอันดับนั่งของเราถ้าจำไม่ผิดคือประมาณสามสี่กับสามห้าถ้าจำไม่ผิดนะ
ครับ
เรียนนั่งของวัดห้วยสลาตรงนี้ก็ประมาณใส่สามสี่หรือสามห้าเพราะมีสองลูก แล้วก็นักธรรมชั้นตรีเราก็ต้องเติมตรงนี้
คำว่าตรี
คำว่าตรีเพราะเรียนหมดแล้วง่ายมาก มีแค่นี้แหละทีนี้ วันที่ที่สอบเดือนตุลา ตุลาก็อยู่ประมาณประมาณนั่นแหละ หรือพฤศจิกาแล้วก็ใส่เดือนนั้นวันวันเดือนปีที่เรานั่งสอบแต่ละวิชาเพราะวิชาก็สอบอยู่สี่วันก็จะมีถ้าวันนี้ยี่สิบห้าก็ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดก็แต่หัวข้อก็จะประมาณนั้น หัวข้อหัวข้อสอบอยู่ประมาณนี้ ต่อไป ข้อสำคัญของ กระทู้ก็ต้องมีบาลีอ้างอิงเขาเรียกว่าบาลีอ้างอิง เครื่องหมายเนี่ยคือวางถูกนี่คือให้คะแนน
ครับ
ถ้าถูกคือคะแนนคือสุโขปุญญสะอุจโยอาสังเกตบาลีคืออะไรสุโขปุญ
ปุญญะ
ปุญยอหญิงยักษ์ยักษ์ยักษ์คือต้องจุดจุดเห็นไหมเห็นจุดใต้ตัวเสือไหม
ครับ
จุดคือออกเสียงมาหันอากาศคือยักษ์เป็นเสียงอากาศสะ
ยัสสะ ยัสสะ
สะคือสอสาไม่ต้องมี ต้องไม่มีเสียงเออไม่ไม่มีมันมีแต่เสียงภาษาบาลีเนี่ยสะบางที ถ้าเป็นคำไทยเนี่ยมันจะมาแต่มันจะมาแต่แต่เสียงแต่พยัญชนะไม่ได้คือภาษาบาลีเนี่ยเราเราเอามาแต่เสียง
สอ
ถ้าไปอยู่ภาษาเขมรสมมติว่าเป็นประเทศเขมร มันก็จะออกเสียงของนะเมียแต่เสียพระกเวเตียหาเตียสมัยสปิตเสีย ถ้าไปอ่ะอินเดีย อินเดียเขาอย่างไร บุตดังดาลนังกัดดามินี่คือภาษา บาลีเนี่ยเราเอามาแค่เสียง
เออ
แต่สระพยัญชนะเรามาใส่ตามประเทศนั้นๆ
อ๋อ เอามาใส่ตามประเทศของเราเอง
เออมันต้องมันก็มาเพี้ยนเป็นของไทยก็ อ่าพุทธังสรณังกัจฉามิถ้าเป็นอินเดียของเขาก็พุทธัง
จัง
พุทธังตระนังกัจฉามิ ถ้าเป็นเขมร นะเมียแต่เสียภควเตียมีแต่สระเอียจนจนนั่นแหละนี่คือบาลีเราเอามาแต่เสียงแต่พยัญชนะหรือสระเรามาใส่แต่ละประเทศเพราะฉะนั้น ตัวจุดข้างล่างเนี่ยต้องใส่จุด
ใส่จุด
เพราะว่ามันออกเสียงไม่หันอากาศ
เขาเรียกว่าจุดอะไรครับอาจารย์
จุดวิอ่าจุดจุด
นัก
จุดอะไรจุด
นักขยิหรือว่าอะไร
อันอันหิตหิตนี่แหละ
นักขยิใช่ไหม
เออนักหิตข้างบนก็เป็นอะไรเกี่ยวกับเออ ถ้าเป็นจุดบนก็มันออกเสียงถ้ามีตรงนี้เป็นวงกลมตัวนี้แค่จุด
จุด
ไม่ใช่เอานี้มาเป็นวงกลมนะอย่ามาจับไปวงกลมนะผิดนะ
ต้องจุดต้องจุดอย่างเดียว
ตัวนี้จุดอย่างเดียวห้ามวงกลมแต่ข้างบนนี่ก็ห้ามห้ามวงกลมเอ้ยห้ามจุด
ข้างล่าง ข้างล่างไม่จุด ห้าจุดต้องกลัวเมา
ใช้เป็นวงกลมมันออกเสียงไม่หันอากาศ อุด จะจะ อุด อุดสระอุอุดจะ
โย
โยอุจจัดจัดมันก็ออกเสียงจัดเอาตัวนี้มาสะกดตัวนี้ไม่หันอากาศโย
จัดจัดโย
เพราะว่าสุขโขปุญญสะอุจโย นี่คือถ้าระวางอยู่กึ่งกลางดูหน้ากระดาษนะหน้ากระดาษเนี่ยหน้ากระดาษนี่จากตรงนี้นะไม่ได้เอาตรงนี้นะ
อ่าเอาจาก
เอาจากเส้นนี้
เส้นแบ่ง
มาอยู่ตรง
เส้นบรรทัด
วางหนังสือต้องอยู่ตรงกลางถ้าเราไม่มีเราไม่สามารถจะขีดเส้นเกณฑ์กลางได้เราก็ต้องพับหน้ากระดาษด้วยการพับกระดาษสองฝั่งเอาตรงนี้เป็นมุมเอาตรงนี้เป็นมุมแล้วก็พับครึ่งให้มันชนกันแล้วก็รีดเพื่อจะได้ตรงกลางตรงนี้พอดี วิธีวิธีหากึ่งกลางได้แต่ต้องต้องรีดคมมากรีดพอแค่เรารู้รีดรีดกระดาษพอเขารู้แต่ถ้าเราเขียนขีดมันจะเป็นรอยปากกามันจะทำให้คะแนนเสีย นี่คือวางกึ่งกลางหน้ากระดาษเพื่อได้คะแนนถูกนี่คือได้คะแนนแล้วก็คำแปลเว้นหน้าสำคัญคือเว้นช่องเวลาเขียนข้อสอบต้องเว้นแถวหนึ่งแถว
เว้นบรรทัด
คำแปลเสร็จสรรพเข้ามาเสร็จสรรพอยู่ที่ว่าบาลีอ้างอิงเขาให้ตัวไหนมา การสั่งสมบุญนำมาซึ่งความสุขนี่คือคำแปลเราต้องรู้คำแปลโดยไม่ใช่ว่าใส่ไปมันแปลว่าอย่างบุเพราะฉะนั้นพอเขาถามว่าการสั่งสมบุญนำมาซึ่งความสุขเราก็คุยเกี่ยวกับเรื่องการทำบุญเนี่ยมันมาซึ่งความสุขคืออะไรบ้าง ย่อหน้าตัวนี้สำคัญหนึ่งอ่ะดูดูประมาณย่อหน้าเนี่ยย่อหน้าประมาณ ประมาณถ้าเป็นการพิมพ์ก็ประมาณหกตัวหนังสืออ่ะโทรดูนะประมาณนึงก่อน
อ่า
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเดี๋ยวประมาณแปดอากาศตัวหนังสือประมาณนี้ใช่ไหมหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกประมาณหกถ้าเป็นตัวพิมพ์อยู่ประมาณหกนี่เราตัวนี้ก็ใหญ่เนี่ยประมาณนี้แหละไม่เกินนี้หรอกนี่คือมาตรฐานของการแบ่งย่อหน้า
อ่า
หนึ่ง สองสามสี่ ห้าหกอยู่ประมาณนี้แหละ ย่อหน้าห่างประมาณหกตัวหนังสือถ้าเป็นการพิมพ์ราชการต่อไปคำขึ้นต้น คือให้คะแนนนี้คันนี้คือคะแนนย่อหน้านะบัดนี้เหมือนกันหมด ทุกทั้งประเทศคุณต้องขึ้นคำว่านี่คือคำบังคับ คำบังคับคือบัดนี้จะได้ อธิบายเนื้อความแห่งกระทู้ธรรมสุภาษิตที่ได้ลิขิตไว้ณ เดี๋ยวเบื้องต้น
ไว้นะเบื้องต้น
นี่คือคำบังคับ พอเป็นแนวทางแห่งการศึกษาและนำไปปฏิบัติสืบต่อไปนี่คือคำบังคับตัวนี้ต้องก๊อปปี้ไว้เลยตัวนี้บังคับ ต่อไปตัวนี้บังคับเสร็จแล้วคือได้คะแนนถูกตัวนี้ถูกวรรคแถวถูกย่อหน้าเริ่มดำเนินการย่อหน้าที่สอง ตรงกับตัวแรกสังเกตตัวนี้ก็ต้องตรงกัน นะ ดำเนินความว่า ยกตัวนี้มาเลยการสั่งสมบุญนั้นเราเข้าเนื้อเรื่องเลย ดำเนินความว่าการสั่งสมดำเนินความว่าต้องเป็นคำบังคับนี่คือบังคับคือเอาไปเลย
เอาเอาเอาคำแปลมาตั้งเลยดำเนินการว่าการสั่งสม
ใช่ ดูคำดูคำบังคับคือดำเนินความว่านี่คือคำบังคับตัวนี้เนี่ยสองแถวนี่คือบังคับบังคับแปลว่าอะไรบังคับคือเราต้องมีเราต้องเอาไปด้วย
ต้องเขียนไปใน
ต้องก๊อปปี้ต้องต้องได้ต้องฝังเข้าชิปสมองเลย ดำเนินความว่าเป็นคำบังคับการสั่งสมบุญนำมาซึ่งความสุขคือเอาตัวนี้มาเพราะบังคับให้ให้คุยกันกับเรื่องนี้การสั่งสมบุญนี้คือการสั่งสมความสุขต่อไปการหมั่นประพฤติปฏิบัติตนให้ดีงามก็คือความสุขพูดไปเลยอะไรที่เกี่ยวกับบุญการทำบุญทำทานการใส่วัดทำบุญเออการทำบุญตักบาตรใส่วัดการมาวัดทุกวันพระการฟังเทศน์ทำศาสนาเป็นบุญทั้งหมดบอกไปเลยไม่ต้องเป็นต้องก๊อปไม่ต้องเอานี้ไปหมด คุยอะไรก็ได้เกี่ยวกับการทำบุญการให้ธรรมะก็ให้บุญ
การให้ทานการให้
การให้ทานการมีจิตใจดีก็เป็นบุญการช่วยเหลือคนอะไรเป็นบุญอะไรบ้างเป็นบุญพระชอบอะไรที่เป็นบุญที่เราคิดได้ อะไรบ้างที่เป็นบุญ
ทานครับ
ทานการที่คุณทำอะไรที่คุณเพราะอะไรให้มาทำอะไรบ้างเนี่ยที่คุณทำอะไรที่ช่วยมันมาเนี่ย
จะทานจะทำบุญ
เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยที่ช่วยมาช่วยช่วยช่วยเรื่องเสือเรื่องอะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ย
ก็ ไม่เคยทาน
การทำบุญ
ทำบุญ
อธิบายเป็นคำที่มันเต็มกระดาษที่จะอธิบายว่าไง
เป็นการซื้อซื้อซื้อของถวายวัดให้
ซื้อ ซื้อของให้ถวายวัดครับ
อ่าเราต้องให้มันเป็นคำพูดเอามาเรียงเป็นประโยคเขาไม่ต้องการว่าทานเดียวถ้าทานเดียวคุณจะไม่เต็มหน้ากระดาษคุณเอาคำคำทานคุณมาขยายให้มันเป็นหน้ากระดาษว่าอย่างเช่นว่าได้ช่วยเหลือการสงเคราะห์ญาติโยมซื้อของอุปถัมภ์ประถากวัดยาอารามทุกสิ่งทุกอย่างที่เราซื้อเข้าวัดก็ว่า
ครับ ซื้อของ ประโยชน์ให้วัดวันนู้นวันนี้
เป็นปัจจัยก็ตาม เป็นการ
ลงแรงลงแรง
ลงแรงการการทำทนุบำรุงพระพุทธศาสนาหรือการสร้างวัตถุสิ่งของในวัดบอกไปเลยทุกสิ่งทุกอย่างนะเนื่องก็เป็นผลเนื่องจากเป็นมาเพื่อหวังผลบุญด้วยกันนั้นพูดไปใส่ไปเลยในวัดมีการก่อสร้างเราไปทำเราก็ได้บุญโยมมาร่วมมือลงมาบริจาคก็ได้บุญ
น้ำปันปัน
พระ ช่วยเหลือน้ำปานะหรือออกนั่นนะซื้อสิ่งสองช่วยกันเป็นบุญเอามาเล่าให้หมดเลย
ใจซื้อ
สิ่งพูดให้มันเต็มหน้ากระดาษนี่คือการสะสมบุญนำมาซึ่งความสุขทุกอย่างเป็นบุญหมดพอแมนทานเดียวพูดไปสถานนี้เดี๋ยวก็หน้ากระดาษทั้งสองหน้ากระดาษ ไม่เต็ม กระทู้ธรรมแปลว่าขยายกระทู้ธรรม
ขยาย
ขยายเนื้อเนื้อเรื่องของบุญใส่ไปอะไรที่เป็นบุญคุยให้หมด
ความหมาย
นี่เขาบอกว่าอะไรดำเนินความว่าการสั่งสมบุญคือการสั่งสมบุญ การหมั่นประพฤติปฏิบัติ ตนให้ดีงามตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนารู้จักสั่งสมสั่งสมบุญก็คือค่อยๆทำทีละเล็กละน้อยคือทำเรื่อยๆเหมือนน้ำในตุ่มอ่ะ น้ำหยดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเขาบอกว่าบุญเหมือนน้ำเต็มตุ่มหยดทีละนิดละนิดเดี๋ยวก็เต็มเองบุญเหมือนกันเราทำวันละนิดละนิดละนิดมันก็เต็มบุญพูดไปให้มันหมดอธิบายไป อธิบายให้เขาเห็นภาพ น้ำหยดลงทีละตุ่มในขณะถ้าก็สมมติคือน้ำเหมือนน้ำเปรียบเสมือนการสะสมก็คือเหมือนน้ำมองพ้นเห็นภาพก็เหมือนว่าน้ำหยดลงตุ่มทีละหยดทีละหยดทีละหยดมันก็